โอ้โห เร็วเหมือนกั๋นนะเนาะ บ่กล้าเลย อันนี้ก็จะมีสตาฟนำ ขับนำเจ้า อันนี้แบบแฟมิลี่ พาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อน บรรยากาศที่ไร่สิงห์ปาร์คเจ้า วันนี้เราสองเฒ่าเขาเสื่อม <laughs> มาแอ่วเจียงฮาย
สิงห์ปาร์ค
วันนี้เรามาเที่ยวที่สิงห์ปาร์คค่ะ มาชมบรรยากาศ
กำลังหลวง
มาแอ่วตวยกั๋นเจ้า
ดอกเหลืองอินเดียกำลังหลวง
เขาฮ้องสุวรรณ สุพรรณิกาอีกก่อ
เหรอ
เจ้า โอ้ รถเยอะเหมือนกั๋นเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์เจ้า ขับรถมาแอ่ว มาหากินกาแฟที่สิงห์ปาร์คเจ้า ในเมื่อเฮามาเจียงฮายก็ ช่วงนี้อยู่บ้านเจียงฮายเนอะเจ้า โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกั๋นเนาะ มาแอ่วตวยกั๋นเนอะเจ้า มาชมบรรยากาศ ต๋อนหน้าหนาวก็เป๋นอีกบรรยากาศ อันนี้เริ่มจะแล้งแล้วเนาะลุงเนาะ เริ่มจะเข้าหน้าฮ้อนละเจ้า เข้าหน้าฮ้อนก็อีกบรรยากาศนึ่ง โอ้ ว้าว อันนี้เป๋นไร่ชาเนาะ ไร่ชา โอ้ย งามงามเจ้า เขียวเหลือง ก่ำลังฮดน้ำ อันนี้ชาเขียวนะมันก็ลุง บนนู่นก็จะเป๋นร้านอาหารดีงามเจ้า เฮาไปชมวิวตวยกั๋นเพลิดเพลิน อันนั้นตังปุ้นก็จะเป๋น ถ้าใผอยากกิ๋นชา ขนมชาก็ไปตังร้านชาเจ้า แต่เดี๋ยว
ซ้ายมือก็จะเป๋น
เขียวเหลืองนี่สวยเนาะ วิวงามเจ้า อันนี้ อันข้างนี่มันก่อนเป๋นดอกไม้ ต๋อนนี้หมดหน้าหนาวแล้วก็จะมุ่งลงอย่างก่ำลังไถ นี่ สามารถเอารถถีบมาปั่นได้ ถ้าเฮาบ่ปั่นเฮาก็เช่ารถถีบได้ สวัสดีเจ้า สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง Sook Sj Channel วันนี้เราปากันมาอยู่ที่เจียงไฮ้เจ้า อยู่เจียงไฮ้กับมู่จะไปไหนก็เลยปากัน ไม่เอาตีสิงห์ปาร์คเนาะมากินกาแฟฮ้อนๆที่เราก็ไปกินไอติม ตอนนี้เราไปกินกาแฟกันเนาะ ไป FC ไม่เอาแต่ก่อนเจ้าอากาศบ่เย็นแล้วเนาะสิงห์ปาร์คเนาะ อันนี้มันปลายเดือนกุมภาเจ้า ปลายเดือนกุมภาก็จะเริ่มฮ้อนละ แต่ถึงกับบ่ฮ้อนนักแต่วิวก็ยังสวยอยู่นะลุงเขาจะกินกาแฟหรือว่าจะกินไอศครีมกินไอติม
กาแฟครับ
อ๋อกินกาแฟเหรอคะ
กินกาแฟครับกินพิซซ่าครับ
กินกาแฟกับพิซซ่านี่ดูด้วยสวยกับกินกาแฟกับพิซซ่าปะ มากินด้วยกันเจ้ากินกาแฟกับพิซซ่าวันนี้ออกจากเมืองน่านมาเจียงไฮ้นิดนึง วันนี้ <laughs> มากินพิซซ่ากับกาแฟอเมริกาโน่กินพิซซ่าดีกว่าเนาะพิซซ่าถาดใหญ่มาก FC เราทำไม่เป็นเราก็เลยมากินที่สิงห์ปาร์คต่อร้อนๆค่ะวันนี้ขออ้วนหนึ่งวันนะอันนี้กาแฟเย็นขออนุญาตอ้วนหนึ่งวันจ้ะปกติก็อ้วนอยู่แล้วเราไม่พูดถึงเรื่องความอ้วนนะคะหลังจากเรากินพิซซ่ากินกาแฟแล้วเราก็มาเดินเล่นจ้ะเดินชมบรรยากาศเศร้าหากินไอติมต่ออ้าวชิวๆเที่ยวก่อนแก่ <laughs> หรือว่าแก่แล้วแก่เที่ยวมีโอกาสมีเวลาก็มาแอวเจ้าอันนี้เป็นช่วงวันเสาร์พักผ่อนไม่อันนี้ด้วยไม่ร้อนด้วยนี่เรามีรถให้เช่าด้วยหรือว่าเราจะนั่งแบบว้าวเที่ยวไปเลยมาหรือยังเราไปกินไอติมตรงนู้นเหรอตรงปุ้นมุมอย่างมุมไอศครีมกันเจ้าตรงนู้นตรงปุ้นมันก็จะเป็นกระโดดหนอนคนละกี่บาทเนาะกระโดดนี้เนาะ
ซื้อก็เที่ยวละ350หรืออย่างเนี้ย
เดินรถมาหรือเปล่าเราเดินมาต้องให้กันปะแต่ตอนนี้ก็จะเป็นปางสนามนี่ถ้าสมมติว่าเนี่ยรถมีรถให้เจ้าเตยเราเดินไปพอติดรถให้เจ้าอ่ะ มันจะกินไอติมก่อน เดินไปพอ รถเจ้ากันเนาะ มีรถถีบ มือเช่าตัว ขึ้นได้ก่อน โอ้ คันใหญ่มากนั่นรถเก่าเนาะ มาดูเจ้า
นี่ขึ้นนิ่งเนี่ยแข็งอยู่นะพี่นะ อันนี้ซ่อนไว้ก่อนนี่ซ่อนสองไว้ก่อนนี่
อันนี้มันเป็นรถถีบหรือรถเครื่องลุง
พูดเรื่อง
รถเครื่อง
เป็นรถไฟฟ้าไง
อ๋อ เอาเป็นจานก็ได้อันนี้กันละเท่าใดเจ้า
อันนี้รถไฟฟ้าแต่อันนี้เป็นเครื่องยนต์
600ต่อ
มีสตาร์ทครับน
อ๋อ โอ้รถมาใต้สายเฮาเนาะครับ600
อันนี้คันละ200
อันนี้200กี่ชั่วโมงก็ได้
600 600 100
นี่เนาะ
เนี่ยครั้งละ300เห็นไหมเที่ยวละ300
ใบ 200 อ๋อที่นั่นนะ
อืม
นี่ราคาอยู่นี่เจ้า นี่ก็200นั่นน่ะ เอาไหม เอาเพิ่นมีหมวกให้ใส่พร้อม เรามันสายกิน เดินหาของกินอย่างเดียวเจ้า วันนี้ป๋า FC ป้าเปิ่นๆมาชมบรรยากาศที่สิงห์ปาร์คบางคนก็อาจจะเคยมาแล้วแต่ว่ามาแอลกับ Sook Sj อีกครั้งหนึ่งเนาะเจ้า โดดหอข้างละ300เจ้า แต่ Sook Sj บอกกล้าโดดเจ้ากลัวความสูง แก่แล้ว มิกล้าขอเป็นผู้ชมอยู่ด้านล่างดีกว่าเจ้า ว้าวมาแล้ว ว้าวว้าวว้าวนี่
อย่างนี้
โอ้ ว้า
ผู้หญิงนะครับ
วสวยมากเลย ไปเล
ไม่ชอบ 900 300ที่ก็ยอม
ย ข้างหนึ่งไง300ก็ยังยอมไง เหี้ยเอาลงลุมบุญเลยกะ
ไม่ถนัดตรง ไม่ใช่ผู้หญิงเหมือนกัน
โอ้โหเร็วเหมือนกันนะเนาะ
มันดูเขียวอยู่
บ่กล้าเนี่ย ว้าว <laughs> อันนี้ก็จะมีสตาฟนำ ขับนำเจ้า นี่ อันนี้แบบแฟมิลี่ พาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อน สนุกสนาน ม่วนเจ้า ส่วนเราก็จะเดินชมทุ่งไปเจ้า ถ้าเฮาเจ้ารถเนี่ยขับ เปิ้นก็จะมีสตาฟขับนำหน้าเจ้า ปาเที่ยวเจ้า ชมรอบไป ตอนนี้เฮาดูชมดอกไม้งามๆ เจ้า เออ มันช้าเองเพราะว่าเรากด ใครไม่เดินก็แล้วแต่เอาที่ชอบเลยค่ะ อากาศดีดีเจ้า ดอกไม้ก็งามงาม งามงามเจ้า วิวสวยกำลังดี ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเกิ่งจะ 5 โมงเจ้า มาเดินออกกำลังกายชิวๆ ได้เจ้า ตี้ไร่สิงห์ปาร์ค ตะวันก็สวยสวย สำหรับวันนี้ปามาแอ่วตี้ไร่สิงห์ปาร์คงามๆ เจ้า มาชมดอกไม้ มาชมวิวทิวทัศน์ เสร็จแล้วเฮาก็จะเดินรอบนี่ เป็นการย่อยอาหาร เมื่อกี้กินพิซซ่ากับกาแฟมาแล้ว อยากหื้อ FC มาแอ่วตวยกั๋นเจ้า ดูวิวก่ะ วิวเปิ้นงามก่อลุง วิวงามงาม มาผ่อนคลายเจ้า เป๋นสิงห์ปาร์ค มันมีหลายจุดเนาะ แต่วันนี้เฮามาจุดนี้เนาะ ข้างบนก็จะมีไร่ชา ไร่ชา ไร่ชา แล้วก็ข้างบนปู้นมีไร่ชา แล้วก็มีร้านขนมชาเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปก่อ ไปเนาะ เฮาแวะ วันนี้เฮามาแอ่วตึงนี้ก็ปอเนาะ สำหรับคลิปนี้ Sook Sj ขอจบไว้ก่อน ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์หื้อ Sook Sj สองเฒ่าเข่าเสื่อมนี่ตวยเน่อเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีงามๆ เจ้า บ๊ายบาย